เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคามอไซค์ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota sosuna ครับสีสันสวยใสเดิมๆแม็กสวยๆยางดอกดีใช้ได้อีกยาว รถเก๋ง Toyota ครับเครื่อง 5A 1500cc พร้อมใช้เลยนะครับ ระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่ายเลยครับรุ่นนี้ไม่จุกจิกอึดทนแน่นอน สีสันก็ยังสวยเงางามครับตามรูปนี้เลยมีริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับ แอร์เย็นใช้น้ำมันล้วนๆไม่แก๊สนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ เกียร์ออโต้หน้าต่างเป็นมือหมุนนะครับอันนี้หน้าต่างมือหมุน กับราคาแค่ 32,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเลขไมล์อยู่ที่ 380,000 พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรีครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับสะอาด คานหน้าเรียบเดิมไม่มีรอยชนหนักรอยปั๊มรอยพับจากโรงงานยังอยู่ครบ ราคากันแดดกันฝนครับ 32,000 บาทสนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ